ป้าข้างบ้าน
ป้าข้างบ้านทำอะไรยังไงคะ
บ้านตรงข้าม
เออ
อ่าบ้านตรงข้าม
อ่ะป้าตรงข้ามบ้านค่ะ
อ๋อ ตรงข้าม
ข้าม
เริ่มค่ะ
บ้านตรงข้ามอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็ ก็ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ ก็แค่เหมือนแบบว่า อ่า เราแค่ไม่ได้แบบ privacy ส่วนตัวขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมเราทนแบบเรารู้สึกว่าทนไม่ได้แล้วต้องออกมาพูดเรื่องนี้บ้าง
คือหนูอะก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะค่ะ เพราะว่าถ้าพูดเยอะเดี๋ยวเขาฟ้องหนูขึ้นมาทำไง <laughs> เออ เดี๋ยวให้พี่ ๆ ทุกคนมาช่วยจ่ายนะ <laughs>
แต่แสดงว่ามันมีผลกระทบกับเราเราถึงต้องพูดออกมาถูกไหม
ก็ ก็จริง ๆ ค คือหนูเองอะไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับบ้านเขา แล้วก็ไม่เคยไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเหมือนเรารู้มาว่าแบบว่าเขายุ่งเรื่องส่วนตัวเรา แล้วไปพูดของ ไปพูดในทางที่มันเสียหายสำหรับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันไม่ดีสำหรับเรา
อันนี้คือบ้านตรงข้ามจริงๆเหรอ
อืม
ไม่ใช่บ้านแล้วว่าบ้านตรงข้ามเลย
อืม
จริงได้ไปคุยไปเคลียร์เขาไหมว่าทำไมถึงทำอย่างนี้
ไม่รู้จะเคลียร์ทำไมค่ะ เพราะว่าหนูเองก็ไม่ได้สนิทกับเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าเรื่องคือผ่านทางแม่ถูกไหม
ค่ะ
เออ
ใช่
แล้วแล้วอย่างนี้มันด้วยความที่อยู่บ้านใกล้กันหมู่บ้านเดียวกันอ่ะมันก็ต้องเห็นกันอ่ะปันโอเคใช่ไหมหมายถึงว่าเราไม่อึดอัดหรอ
จริง ๆ ก็อึดอัดค่ะ แต่ทำไงได้ในเมื่อหนูซื้อบ้านตรงนั้นแล้วยังผ่อนไม่หมดเลย
แล้วที่ที่วันนั้นบอกว่าจะจะสร้างรั้วอันนี้คิดจะสร้างจริงๆใช่ไหม
<laughs> ก็จริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบว่าวันเนี้ยนัด
สร้างรั้วปิด
นัด อ่า
สร้างไว้แล้ว
ช่างใช่ค่ะ นั่ง ชัน <chuckles> นัดช่างมาดูว่าแบบประเมินราคาว่าเท่าไรอะไรยังไง ถ้าไม่สูงมากก็ทำค่ะ
คือจะสร้างรั้วปิดไปเลย
อืม ก็คือจริง ๆ อะจะทำเป็นสวนให้มันสูงขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะได้แบบรู้สึกว่าเราไพรเวตมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือไม่ต้องมาส่งมาส่องกันละ
ก็อีกนิดหนึ่งเขาน่าจะมาเป็นญาติฝ่าย อีก อีกฝ่ายหนึ่งของเราแล้ว อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
คือเขารู้ความเคลื่อนไหวอย่างนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่า เออ อยาก อยากจะทำอะไรให้มันเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ
เรารู้สึกเขาละเมิดไปไหมตรง
ก็นิดหนึ่งค่ะ อืม เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ก็อย่างที่บอกว่าตาลเองก็ไม่เคยไปยุ่งอะไรบ้านเขา ไม่เคยไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
ตอนแล้วจริงๆเราได้มีการพูดคุยกันต่อหน้าก่อนมั่งยังว่าเออเราไม่โอเคนะกับอย่างนี้อะไรเงี้ย
เอ่อ จริง ๆ หนู หนูก็ คือ คือหนูก็ไม่รู้จะไปพูดอะไรกับเขา เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรในชีวิตหนูอะ เขาไม่ได้เป็นคนให้เงิน หรือว่ามาเลี้ยงดูหนู อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราควรที่จะต่างคนต่างอยู่ ในเมื่อเราอยู่ใน ในหมู่บ้านเดียวกันแล้ว เราก็ควรที่จะแบบเป็นอะไรที่มันดีต่อกันน่ะ ไม่ใช่ว่าทำแบบไม่ดีต่อกันน่ะ คือตัวตาลเองก็ไม่เคยไปทำอะไรไม่ดีกับเขา ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับเขาเลยด้วยซ้ำ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆกับเหตุการณ์นี้มันส่งผลยังไงกับครอบครัวกับบ้านเราบ้าง
จริง ๆ ก็ จริง ๆ ก็เรื่องของความเป็นส่วนตัวมากกว่าค่ะ อืม
ตันได้ดูข่าวไหมแบบบางบางข่าวมันก็เรื่องราวปัญหาลามลามไปใหญ่โตอะไรเงี้ยเรากลัวเหมือนในข่าวที่มันออกมาไหมหน้าหนึ่งอะไรเงี้ยติดกล้องวงจรปิดกันอะไรเงี้ย
แบบเช่น อ๋อ เดี๋ยวหนูกำลังจะติดเหมือนกันค่ะ ตอนแรกอะหนูไม่ติด คือหนูอะคิดหลายอย่างมากเลยอะ ทั้งแบบว่าเปลี่ยนรั้วให้มันสูงขึ้น หรือติดกล้องวงจรปิด หรือว่า อ่า ทำ ทำสวนให้มันสูงขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ
แต่ยังไม่เคยถึงขั้นแบบว่ามีปลา
อืม
มีอะไรกันขนาดนั้นยังไม่ถึงนะ
อุ๊ยไม่มีค่ะ ถ้าปานี้ก็คือน่าจะ
ไม่
เลย
ยังไม่มีทิ้งขยะหน้าบ้าน
ยังไม่มี
มีแต่ขยะหนู
<chuckles>
เออ
ยังอันนั้นมันก็น่าจะรุนแรงเกินไปอะค่ะเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอืม
แต่นะตอนนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่เพราะว่าหนูหนูไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาอยู่แล้วอะ
แล้ว
แล้วคุณแม่เรายังไป เสวนาอยู่กับเขาไหมคะ
ก็น่าจะเสวนาอยู่หรือเปล่าวันนั้นเออเพราะว่าก็ตอนนี้ก็คือคุณแม่ก็เหมือนแบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปอยู่
ที่วันนั้นบอกเออ
เราได้สั่งคุณแม่ไว้ไหมว่าแบบอย่ายุ่งกันแล้วไม่เอาแล้วอย่าคุยกันเลย
อยาก
คือหนูก็ห้ามแม่ไม่ได้ไง <chuckles>